ฮัลโหล อืมไม่ใช้ได้เลยเนี่ย ชื่อเกมมันชื่ออะไรนะ เออ นั่นแหละ ลืมแล้วช่างมันหัวมันเออเล่นเลย
ชื่อว่ากลิ้ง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 
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise
เงียบ ปากไปดิเด็กเหี้ย นี่ร้านร้านขนมเราต้องมี มีอะไรอ่ะ เรามีถ้วยจานซื้อไว้เลยหรูๆต้มนี่ขาดไม่ได้อะ
เครื่องดูดฝุ่นไอสัตว์เราขาดเครื่องดูดฝุ่นไม่ได้
ไหนเฮ้ยเครื่องดูดฝุ่นในตำนานหรอโอ้นี่ไงหุ่นอ๋อมันไม่ใช่เครื่องดูดฝุ่น มันเป็นหุ่น
โชว์
เหี้ยอะไรเนี่ย
เหมือนมึงเหมือนมึงกำลังจะขายเครื่องดูดฝุ่น
โอ้รับขายเครื่องดูดฝุ่นนะครับเออซื้ออะไรครับโอ้นี่ร้านกูเล็กแค่นี้นี่กูมีปัญญาแค่นี้เหรอสมควรลดเสียงเกมยังไง
Your restaurant is now officially open.
กด E S C ไม่ได้อะ
Awesome.
กด E S C ไม่ให้ออกเกมไอ้เหี้ย
That doesn't mean your job is finished, however.
มึงเสียง ดังจัง
You have a lot of work to do while patrons eat their pizza in the other room.
ไอ้ สัตว์ audio อะ
อ๋อนี่ไง
From your terminal, you have supplies to buy, papers to print, and repairs to make.
audio ไอ้เหี้ย อะไรนี่มันห้องอันนี้แล้ว <laughs>
Once you've taken care of all the items on your to-do list,
อันนี้คือ
you can log off for the day and get out of there.
อ๋อต้องซ่อมใช่ไหม
Money for supplies and repairs comes out of
ใช่ต้องซ่อม เนี่ย
ไอ้เหี้ยอย่าง กับภาคสามเลย
petty cash,
เปิดไฟ
สัตว์
so don't worry about it coming out of your pocket.
คนเดียวแล้วกัน กูกูจะให้หน้าที่นี้ มึงอยู่คนเดียวกูกูจะไม่
We've got you covered.
อ๋ออันนี้
อยู่
The only money you have to worry
แล้วให้กูซ่อม อะไรอ่ะ
ให้มึงโดนกริ๊ง
about is if you choose to upgrade any of the equipment in your office.
กริ๊ง กริ๊ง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 
Now, onto other matters.
เฮ้ยคืนแรกไม่น่ามี อะไรหรอกใช่ไหม
Something to be aware of.
ใช่ไหม
System and your terminal are pretty loud and may prevent you from hearing things in adjoining air vents.
ไม่ แน่
That won't be a problem if there is nothing in the vents. However, if you feel that something might be in the vents, you have a few tools at your disposal to protect yourself.
ทำไมมันซ่อมนานจัง วะ มันให้กู ซ่อมจริงๆใช่ไหม แล้วพี่คนนี้ทำไมพูดมากจังฮัล โหลหยุดพูดดิ
You can shut off your terminal. Have three tools available from the terminal itself.
โดน แน่โดนจับสแกนแร่ แร่แน่
There is a motion detector, however, that you can only have one of these active at any given time.
กูจะโดนอะไรได้อะ ร้านกูมี ร้านกูมีเครื่องดูด ฝุ่นกูจะโดนเครื่องดูดฝุ่นดูด ตายเหรอ
Now get to it. Simply log off when you've completed your tasks for the day.
ฮะมันไม่มีมันไม่มีอะไรฆ่ากูได้หรอกเชื่อกูมาอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้
อาจจะไม่มีกล้องให้ดูนะ
อ๋อมีส่งเสียงเรียกให้พวกมันเอ้ยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องก็
สวัสดีครับ
เรียกเรียกไงเรียกแบบว่าพิซซ่าโว้ยพิซซ่าจริงๆเนี่ย
เออพิซซ่าโอ้เฮ้ยเออจึ๊บจึ๊บ
เครื่องดูดฝุ่นก็ดูดฝุ่น
ไอ้กดตัว
เครื่องดูด
Z คืออะไรวะ Z
เครื่องดูดเปิดไฟปะเปิดไฟได้ปะ
เฮ้ยกดตัว X
ลองเครื่องดูดฝุ่น
เฮ้ยกดตัว X คือเหี้ยอะไรมันมันเขียนตื้ออ๋อน่าจะดับเครื่องอ๋อดับเพื่ออะไรวะ
ดับเพื่อ
อ๋อน่าจะเวลาหุ่นมันมาหาเราใช่ไหมแล้วเสียงคอมเราดังอย่างเงี้ยเออเนี่ยอัจฉริยะไอ้เงี้ย
หัวกูโตเห็นปะมึงคิดดูสมองจะใหญ่ขนาดไหนอ่ะ
ใช่บอกว่าไอ้เหี้ยกูเดาไว้สัส แล้วเสียงเกมจะดังไปไหนเนี่ยกูต้องพูดดังแค่ไหนฮะไมค์มันได้ยินกูหรือเปล่ายังไม่รู้เลย พูดได้ยินพี่ดังแค่ไหน
กูว่าไมค์มึงแตกเลยว่ากูลำโพงแตกอ่ะ
ลำโพงแตกขนาดนั้นเลยอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ยถ้ากูซ่อมเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ตาย
ปักยี่มันเพ้อเจ้อมันจะมาเจอเพ้ออันเนี้ยอันนี้มันเขียนว่าอะไรเนี่ย เอาจะเบ้อจะเบ้อเบ้อเบ้อมูท้าติบดู
สูงสูง
เมียงโปรยเมียงปลา
ตุ้งสแกนนิ่งเยสเซอร์
อันนี้คืออะไร อ่ะสแกนกันหน่อย อ๋อน่าจะเป็นสแกนหาหุ่นใช่ไหมว่ามันอยู่ตรงห้องไหนพอมันอยู่ห้องไหนปุ๊บเราก็แค่มาล่อมันฮัลโหล
อาจจะ ฮัลโหล ฮัลโหล
อันนี้คืออะไรอ่ะมันคืออะไรวะไอ้เหี้ยนี่กูไม่ได้อ่านนะครับเอ้ยมึงจะหันหน้าจอเลยครับกูไม่ได้หันกูจะอ่าน
ส่งชิงช่างช่วยหนีมาจงโคเหลิน หนีชูฟ้าเรามา
อ่ะกดเหยียดไปดิ อ๋อมันเป็นท่อแอร์ป่ะ
ช่องแอร์ใช่เป็นช่องแอร์
เฮ้ยกูหันหลังไม่ได้เหรอฮัลโหลกูหันได้แค่ซ้ายขวาเฮ้ยกูไม่ได้แล้วกูมายังไงเนี่ยฮัลโหล กูมายังไง
แผงช่องอี
กูกูมายังไงมึงมึงไม่ให้กูหันหลังกูจะไปยังไงเนี่ยฮัลโหลแล้วดูเวลาตรงไหนเนี่ย
แอร์ แผงอี
กี่โมงแล้วกูยังไม่รู้เลยไม่มีนาฬิกาให้กูเลยเหรอ
ช่องแอร์
มันนี่เป็นร้านร้านนี้มันเวลิกูดจังเลย
เดี๋ยว เอาตัวรอดอย่างสุดซึ้ง
แล้วกูจะรู้ไหมกี่โมงฮัลโหล
ไม่จำเป็นต้องรู้อะ
Great job. It looks like you're getting the hang of this.
นาฬิกาดูตรงไหนกูยัง
Now let's just focus on getting
ไม่รู้เลยสัตว์
Of day routine,
เล่นเกมอะไรก็เก่งคนนี้
เฮ้ยนี่ ไงมันมีหุ่นมาโจยโจ
and that is inspecting and salvaging any your next day.
ย อ่ะงั้นกูกดเอา
เอ็มที่ว่าพวกสูง
Of course, as with everything else in this line of work,
ยัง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 อย่า เพิ่งกดดี
those benefits come with
เอากูกด ไปแล้วสองอันอ่ะ
รีบจังเลยเรา
risk. The safest thing to do is to throw it back outside,
กด กดไปแล้วกด yes แม่งหมดด้วย
but then you get no money.
yes yes yes
Yes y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 es okay thank you I'm fine sit down ถามอะไรมึงก็ตอบแต่ yes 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 ไปยืนนู่นไป
Be as docile as it first
มันแก้ไขไม่ได้อะ
แกไม่ได้มันเขียนด้วยดินสอไม่มี
appeared.
ยางลบไอ้เหี้ย
If you do decide to try to salvage it,
บริษัทนี้มันคุณภาพเกิน ไปมันไม่มียางลบให้กูไอ้เหี้ย
then you must complete the maintenance checklist.
มีแต่ไม้บรรทัด
During this testing phase, check on the animatronic frequently.
เอาไปพัดเบียอะไรแบบ
If you feel that it is becoming unstable,
อะไรกูได้ยินอะไรเมโทนิกสักอย่างน่าจะให้ทำอะไรกับหุ่น
use the taser provided to you.
นี่ใช่ไหม
You can use it three times without damaging the hardware.
ใช่ กดไปที่หุ่น แล้วทีดิ
กดได้ไหมเนี่ย
Every use over three, however, will decrease the item's salvage value.
ปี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  ปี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  ปีปีปี ปัญญาอ่อนใช่ ไหมเลย
Before you is an animatronic found in the back alley.
เฮ้ยกู ทำได้บ้างนอกจากติ๊ก
We are unsure of its origins.
โจยๆเนี่ยหันซ้ายหันขวาไปได้ด้วย
It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage.
มีกูเห็นรูปเหมือนกดพอสเกมอยู่ข้างขวาคืออะไรวะ
Or,
เนี่ยพอดไม่ได้มันพูดเป็นชาติ
if you choose, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment.
เลยสัตว์
Please make your choice now.
อ่ะกูนั่งดู อ๋อนี่น่าจะ
So back into the power savage process with savage so back into the เอาไปซ่อมหรือจะโยนทิ้งที่เดิม
ระดับทีมงานสองห้าแปดของเราแล้วด้วยอยากที่งบเราก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วซ่อมมันเลยดีกว่า
ซ่อมมันก็กดข้างล่างไปเลยเว้ย
ซ่อมไป ซ่อม
You have chosen to proceed with the maintenance checklist.
หรือเปล่าวะ กูไม่รู้กูแปลมั่ว
Remember, use your company-issued taser to...
เอ้าไอ้เหี้ยนี่จบแล้ว มิตรภาพ เป็นการช็อตสัก อย่าง
You can only use it three times before it begins to damage the animatronic and decrease its
ช็อตไฟฟ้าน่ะ
เฮ้ยมึง
value.
ไอ้เหี้ยกระดาษนี่ก็ขึ้น มาจังเลยเฮ้ยกูไม่ได้มึงขึ้นมา
Begin audio prompt in three, two, one.
ช็อต
อันนี้คืออะไรเสียงล้างสมองเหรอ รักชาติศาสตร์กษัตริย์อ้า
จริงๆเขาให้ช็อตหนึ่งทีมั้งแล้วก็ให้กดเล่น ว่าจะใช้งานได้หรือเปล่า
Document results.
แล้วก็ให้ตรวจสอบว่ากดได้กดใช้งานได้ไม่ได้ก็ไม่แน่ใจอะไรเงี้ยจริงๆมันน่าจะเป็นว่ารอบแรกช็อตไปฟุบ ไม่มีเสียงอะไรกด no รอบสอง ปึ๊บ มีเสียงกด yes
อ๋อ
รอบสามปึ๊บ
อ๋อกระดาษที่นี่มันมีไว้ทำงั้น
อาจจะอาจจะ
Document results.
เอง กูก็ตบไป yes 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 เลย
ใช่อันตัว อะไรเงี้ย
โอเคเป็นไงล่ะกูกดมั่วไปหนึ่ง step โอ้ฉีดโอลินโอ้กดลงแม่งเลยสัตว์เลยโอ้ยกู
Three, two, one. Three, two, one.
เราดำเนินงานเสร็จยังวะไหนเปิดเอกสารมาดิ
ไม่รู้เว้ยยังไม่ได้กดยังยังไม่กดเดี๋ยวเอาใหม่นะเอ้ยเอ้ยมึงออกมาดิ เฮ้ยนี่เสียงดนตรีเริ่มดีขึ้นแล้ว
เออเนี่ยให้กด yes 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 เออ
เริ่มแบบ อ้าวไอ้เหี้ย พูดดิ
คริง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 
Document results.
ถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะ
You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage.
ดีขึ้นแบบดีเลยใช่ไหม
Well done. End tape.
ยี่
คริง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 
นี่ หุ่นหุ่นหมดแล้วมึงสนุกมากไหมที่ช็อตกูสิบล้านรอบไอ้เวรเลย
สนุกมากสินะ
เฮ้ยได้ตังค์ด้วย
อีอุ้ยได้ตังค์เป็นล้านเลยได้ตังค์แบบ สามล้านสี่แสนสองหมื่นไอ้เหี้ย
เอามันไปขังนี่ไอ้เหี้ยเนี่ย
โคตรเยอะ
เพอเจอ
เมาก็ไปนอนไป
นี่เราต้องซื้อไอ้ซื้อไอ้นี่
นี่ถูพื้นแล้วต้องนี่เราต้องมีหุ่น
สระน้ำ ไอ้เปลี่ยนนะเรียก animatronic เลยเหี้ย ตั้งไปแบบวันเลย
ได้ดีวะ ก็ซื้อได้นี่วาง
วางหุ่นกองแก๊งคือกะ
โอ้ วางเหี้ยอะไรเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะวางไปเลยกลัวอะไรล่ะ
โคตรเหี้ยไอ้สัตว์คิดสภาพเด็กที่เข้ามาเดี๋ยวเหี้ยจะคิดยังไงวะ
แล้วกูจะขยายร้านยังไงเนี่ย
ว้าวพ่อ ดูนั่นสิหุ่น เครื่องดูดฝุ่นสภาพพ่อที่พาเด็กมาดูก็คือว่าไอ้หนูเอ้ยบ้านเราก็มี
บ้านเราก็มี
มาทำเหี้ยอะไรอะไร
เฮ้ยนี่ เราอยากซื้อนี่ยังเลยเดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อเคียนี่เดี๋ยว เนี่ยตาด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 าเด็ดเด็ดเลย
คอมโบ เอ้ยแบบยัง ยังยังดำเอ็นโบยังดำยังยังดำเอ็นโบ
กูซื้อเครื่องเสียงเคียเนี่ยมาหุ่นกูยังเล่นหุ่นกูเล่นดนตรีได้หรือเปล่าวะ แต่ทำไมกูดูอย่างสภาพมันน่าจะเล่นไม่ได้
เอามายืนโชว์เฉย
เอ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยได้ตังค์มา อ๋อรับโฆษณา เฮ้ยรับโฆษณาได้ตังค์ด้วยเฮ้ยเนี่ยของอยากได้ซื้อมาเลย ซื้อมา กูซื้อมาทำไม เฮ้ยเนี่ยเล่นเกมอะไรเนี่ยแพ็กแมนหรืออะไรเนี่ยแพ็กแมนหรือข้ามรถดีวะแพ็กแมนดีกว่าแพ็กแมนสนุกกว่าเยอะ
แพ็กแมนดีกว่าแพ็กแมนดีกว่าไอ้เหี้ยนี่ป่ะอัปเกรดที่ข้างล่างอ่ะเห็นว่าสองสองร้อยห้าสิบอ่ะ
อ๋ออ๋อเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยว
เออนั่นอัปเกรดร้านด้วย
เฮ้ยนี่กูโง่ตั้งนานเลยใช่ไหมเนี่ยขอโทษ
ใช่มันโง่ นั่งราคาเท่าไหร่ห้าสิบหรือร้อย
อ๋อ เฮ้ยกดเล่นได้ด้วยวะเฮ้ย
เฮ้ยเล่นได้ด้วยเหรออ๋อ
ว้าว
เล่นดิครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห สนุกจังเลยครับอ้า
เกมบั๊กเลยไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะเก่งเกิน แล้วเล่นได้ไหมเนี่ย
เก่งจนเกม
เล่นได้ไหมอ่ะ
เก่งจนเกมบั๊กไอ้เหี้ย
เฮ้ยเล่นได้อีกเล่นดิรอคุยอะไรล่ะกูไม่สนใจไฟแนนซ์ไฟเดียกูเล่นเกมเหี้ยนี่แหละ ไปเลยสนุกกว่าเยอะไอ้เหี้ยเนี่ยผ้าคลุมล่องหนเนี่ยไปแล้ว แม่
โชว์ให้โลกรู้แม่โชว์ให้โลกรู้หน่อยดิ
โชว์ให้โลกรู้ว่ากูหลงทางแค่ไหนเฮ้ยไปไง กาวิ เออ แม่มันไปยังไงแม่ขา
คิดถึงแม่คืนมา
อ้า เฮ้ย time set up
กระจอกหลาย
เนี่ยได้ตังค์เพิ่มด้วยโอเคไปอัปเกรดร้านละ
ปูตังนะ
<laughs> <coughs> โอ้ยเหี้ยคอแตกไอ้สัตว์
โดนของใครมาดีกว่า
เชฟ ใช้คำว่าสะสมดีกว่า
เล่นได้อีกไหม <laughs> เล่นได้อีกไหมเนี่ย
เล่นอีกมึงจะเล่นอีกเหรอฮัลโหล ในเรื่องก็ไม่ได้ไปต่อหรอกถ้ามึงเล่นอีกอะ
โอ้นี่ไงเนื้อเรื่องกูก็อยู่แค่นี้แหละนั่งเล่นเดี๋ยวโอ้โห เออเดี๋ยว ไปเล่นเลยแล้วกัน โอ้ยโคตรหนุกเลยอ่ะ กูทำอะไรวะ มามาถึงก็ซ่อมของเลย
ซ่อมไปก่อนเดี๋ยวค่อยซ่อมคุณ
อ๋อไอ้ขวาล่างตรงนี้มันคืออุณหภูมิใช่ไหม ใช่ไหมมันเป็นหกสิบองศาน่าจะใช่น่าจะเป็นอุณหภูมิ คือเราต้อง
ใช่หกสิบ
มีอุณหภูมิทำไม
องศา
กูอยากรู้
เวลาผีมาก็จะเสียวสันหลังนะอุณหภูมิลดเหลือหนึ่ง
แล้วก็หนาวตายแบบนอนสตาร์แบบเอื้อ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยกูกลัวมากเลยเนี่ยถ้ากู ซ่อมไปซ่อมมาเดียวขอบโผล่มาไงเนี่ย ไอ้เหี้ย jump scare สัตว์ ตกใจ
โฆษณาเนี่ย
ตกใจตกใจโฆษณายิ่งกว่า jump scare ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เป็นคนขี้ตกใจค่ะ
เมื่อกี้สะดุ้งเลยสัตว์
ถามจริงตกใจโฆษณาผีไม่กลัวเหี้ยกลัวโฆษณาไอ้สัตว์
เอาก็มันหนักก็อยู่ดีแม่งก็ปลื้งขึ้นมาเอาอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมเสียงไอ้เหี้ยนี่มันดังอย่างวะมึงปริ้นเอกสารเหรอ เสียงเหมือนปริ้นเอกสารอะตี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 อยู่อะ
เสียงมันจะทำลายระบบประสาทมึงนะ
อะไร เพลงกล่อมประสาทเงี้ยตึงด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 ึงอ่า รักชาติ
เออ
มึงลดเสียงเกมยังไงกูยังไม่รู้เลยฮัลโหล
เนี่ย ไม่ต้องลดไอ้เหี้ยเนี่ยดังๆเนี่ยสนุก
อันนี้สแกน กำลังสแกนไม่มีเสียงอะไรไม่รู้จากทางเนี้ย มันต้องมีตัวเหี้ยสักอย่างอะเรียกมันมาก่อน
มาเออเรียกนี่เรียกนี่แบบกลิ้ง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  กลิ้ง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 
เสียงมันอยู่ทางซ้ายอ่ะ ต้องเรียกมันมาฮัลโหล
เออมึงโดนอะไรวะกูไม่เห็นเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก